ไม่ได้คุย
ฮะ
คุยกับน้องฉันก่อนเถอะ
เออได้ แบบ
ก็แต่เจ้าโตเลยอยู่ไหนกันนะเนี่ย
อืม
มานี่สิ ก็มานี่สิ
อืม อะไรอะ อืม
อ๋อลืมไปใช่นะ
นายเปลี่ยนกันเลย
ครับเป็นพลังอยู่นะ แป๊บนึงนะขอดู
อืม
นี่พอได้ไหม
โอเร
อืม มีอะไรอะ
คนมีว่าน้องไม่น่าจะคุยด้วยนะ เกี่ยวกับโดนัทโซนิก
อืม
นี่ฉันชื่อเลส
งั้นเหรอ
เฮ้ย
อ้อตอนนี้มาผิดจังหวะเลย
มาทำไม <chuckles>
มาเป็นจังหวะอย่างนี้เรียกใช่ไหมเนี่ย
<chuckles>
อ่าแต่ฉันไม่น่าจะบอกตัวเองนะ
หือ
ฉันไม่ได้บอกตัวเองเลย
อะไรงั้นเหรอ
ฉันเลโซอาชูล่าฉันจะบอกกับเธอว่า ฉัน อืมอืมอืม ฉันชอบ เธอนะ
อืม โอเค <chuckles> โอ้ยฉันไม่โอเค นายทำให้พี่ฉันต้องตื่นด้วยการหลับไหลและอายุขัยของพี่ฉันก็ลดลง
นายพี่แกรู้ไหมเอาไหม
นายทำทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วยังจะมาบอกอีกนะว่าชอบฉัน โอ้ย จะบ้าตาย
อืมนี่ คุณนาย อะไรเหรอ
จะหาว่าฉันไปนอนที่อื่นดีกว่าสร้างบ้านหลังนี้
มีธุระต้องคุยคุณนายนะ
โอ้ย
เหมือนฉันจะลงผิดท่าตลอดเลยสินะเดี๋ยวนี้
บินเนี่ยแกมันสายลมนะไปไหนนี่ฉันอยู่ตรงนี้เว้ย
อะไรล่ะฉันแค่เดินเล่นนะ
โอ้ my god แล้วคือเขาไม่สังเกตหรือไงวะว่าซาซาเปลี่ยนสีอะ
ฉันมา
อุ๊ย แมวน่ารัก <laughs> โอซีแม่งเลยแมวน่ารัก
ไม่ผมน่าน่าจะช็อกอยู่ฮะ
ฉัน แกะใครแล้วนี่
เอ๊ะ นั่นหนูของตัวเอง
แล้วต้นไม้ฟ้านี่มันยังไงกันเนี่ยฮะ
ผมว่ามันเป็นคำสาปนะ เขาแค่ไปเดินเฉย
มันเป็นคำสาปสีแดงนะ สาปสีฟ้าสักหน่อย
ฉันขึ้นไม่ได้ช่างเลย
คำสาปสีฟ้านั่น
ว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ตอนนี้รับเจ้าหมาสองตัวนั้นกลับไปก่อนได้ไหม
กินได้ไหมอะต้นไม้อะ
เอ่อคือว่า
ฉันกระโดดไม่ถึง
กำ ไม่ใช่กำแพงสิจะเรียกว่าอะไรบันไดลิงมันขาด
และพวกเราไม่ได้
ไม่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 อย่าลืมสิมีฉันอยู่
ทำไมฉันกระโดดไม่ขึ้นล่ะ
เราจะเอาพวกมันขึ้นไปได้ยังไง
ผมต้อง
เดี๋ยวนะฉันขอร้องก่อนนะ ว่า
ฉันเริ่มงงแล้วทำไมฉันกระโดดไม่ขึ้นวะ
โอเค แสดงว่าต้องใจกับโอ้ย
เราจะต้อง
ว่าแต่ทุกคนไปไหนหมด ร้านนี้ฉันสร้างห้องน้ำของตัวเองได้ไหมเนาะ
เหมือนว่าจะต้องทำทางขึ้นไปอีกอะไรนะใช่ไหม
ไม่น่ามีใครรู้หรอกมั้ง
ไม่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 ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
อืม
ชอบต้นนี้เปล่าต้อง
เออ
พวกเธอมีบันไดไหมสักอันสองอัน
โอ้ย
อ้าว
อย่างวะ
เอ่อท่านลงมาที่นี่ท่านลงมาทำไม
อ่ะมีคนวัดข้ามมาค่ะ
ว่าแต่ต้นไม้นี่มันยังไงกัน
ราคาขึ้นมาได้แล้วล่ะ
อืม ตกใจหมดเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ชอบอย่างนี้นะ
อ๋อ
เจ้ามันเผาแล้วนี่แบบ
ยัง ไม่ขึ้นได้นะแค่เอ่อ
ว้าตกอีกแล้ว
ยุ่งยากนิดหน่อย
ข้าทำไมข้าถึงใช้พลังไม่ได้เนาะ โอ้ โดดขึ้นบันไดนี่
ว่าแต่ต้นไม้นั่นนี่มันยังไงนะ
ถ้าชน
อืมข้าไม่อยากคุยกับใครเท่าไหร่ข้าอยากเล่น อายุขัยของข้าก็ลดลงอีกเมื่อข้าจำศีลไม่ครบ โอ้ย
จะมาเพื่อทำไม
ข้าไม่ได้จำศีลมาเป็นสองวันแล้วเนี่ยเออ
ไม่คุยไม่ออกแล้ว
พี่ข้าจำศีลแทนข้าอายุขัยของเราก็เท่ากันแล้วตอนเนี้ย อายุขัยลดลงเท่ากันไปเลยเอ้ยพี่
นี่
ได้ค่ะ
ที่รู้ทางไปเมืองวาเลเรียไหมอ่ะ
อ๋อค่ะ
นานะรูบี้
นายจะไปที่นั่นทำไมกัน
อ๋อ เป็นน่าจะแต่งของนานะติรูบี้
อ่านะ แค่ข้าจะไปหาบริวารของข้าเล็กน้อยเนี่ย
อืม
ก็เลยไปเที่ยวเหรอ
อืม
งั้นข้าไปอยู่แล้วล่ะไปกับข้าไหมล่ะ
ข้าแหลกมาก
จะได้ไปเจอคนนั้นอีก
โอ้ย
แค่รู้ทางไปวอลเลเรียนะตอนนี้ เคยผจญภัยแค่
งั้นข้าจะเฝ้าเมืองก็แล้วกันนะ
ช่วงนี้นะเดียว
โชคดีพวกนาย
อีจะว่าไปแล้วเริ่มไปไหนแล้วนายคนเลยถ้าออกมาข้างนอกก็ดี
ข้าอยู่นี่ ไหนครับ
ท่านโอราชินีงั้น
เราต้องออกจากกันแบบข้างนอก
ข้าไม่รู้ข้าจะไปไหนแล้วเนี่ย
รู้สินะว่าเจ้าข้าเป็นคนดำนั่นไง
เปล่านี่ ไม่ต้องใส่เสื้อสีดำ
ตามเป็นว่านั้นตามงั้นแล้วกันนะเขาจะไม่พูดฉันไม่ได้พูดพูดทั้งหมด
อืม อะไรกันนะ
ไม่อย่างนั้นนะเอาไป
เครื่องบิน อืม
อยากจะพูดแบบนี้ ไปเลย
ฮะ
อยากจะพูด ไปเลย
ไม่ข้าตกอีกแล้ว
ได้สิ ฉันมานะเปล่าอะไรจากดีด้วยเหรอ
ไปเลย
รอสักครู่แล้วกันนะ
เดินล้อมรอบไปเรื่อยทางเมืองด้วยเนี่ย
อืม
มาเลยตามทางได้เลย
โอ้ย เอ้ยตายสิ ลงจอดผิดที่ผิดท่าตลอดเลย
ข้าจะตก โอ้ย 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 หืม องค์ราชินีทำอะไร
ยังไม่มีอะไรมานี่นะ
ทุกคนไปไหนกันหมด ไปกันหมดเลย ถ้าอยากลองออกไปดูจัง
จากบ้านจากแบบทาง
แต่ข้าก็ออกไม่ได้ ข้าควรจะทำยังไงดี
เอ๊ะเอาไปไหนนะ ไปต่อกัน
อืม ไม่ใช่หนูนะ
มันจะขอกินไปสักสองขวดแล้วกันนะ ฮะ
ข้ามานั่งสร้างห้องลับของตัวเองน่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าข้าจะสร้างตรงนี้ งั้นก็
เอ๊ะ
ดีไหมนะ
เมื่อกี้อะไร ช่างมันเถอะ
ไม่มีใครอยู่ในเมืองเลย ข้าก็เหนื่อย โอ้ย ข้าว่าข้ากลับไปเป็นจิ้งจอกดีไหมนะ ไม่มีใครอยู่หน้าประตู มีแต่พี่เขาสินะ เขาชื่ออะไรนะ เขาชื่อริโอสินะ แต่ข้าได้รู้สึกได้ยินเสียงใครสักคนเลยแต่เช้ากัน องค์ราชินี
มันจะสงบก็สงบแปลกๆเลยฮะเมืองนี้
ทำอะไรนะนั่น
เงียบจนผิดสังเกตเลยฮะ
อืม องค์ราชินีทำอะไรนะนั่น <laughs> โอ้ เราเหลือกันอยู่แค่สองคนแล้วเหรอเนี่ย แล้วองค์ราชินีไปไหน ข้ายังเห็นองค์ราชินีอยู่ในแมปเลยนะ โอ้ ดูท่าองค์ราชินีจะไม่
สงบจนน่าตกใจเลยแฮะ
อยู่ โอ้ กลับมาแล้ว
เมืองนี้มันไม่ควรเงียบขนาดนี้
อืม
อ้าว เจ้าโซเลมันลืมปิดประตูบ้านอีกแล้วสินะ
จบโลแล้วใช่ไหม อืม ใครเขียนวะ กูงงเลย มึงเขียนกันที่อะไร อ้าย น่ารักอ่ะ อุ้ยข้าชอบจิ้งจอกว่ะอุ ข้าว่าข้าอยู่ตรงนี้แหละดีสุดละ โอเค ลาก่อนนะทุกคน หืม สวนบูชาที่เลยเอ้า อะไรวะนะ
คนสงบแปลกๆแฮะ คงไม่มีอะไรหรอกนะ
ข้าหวังว่าจะไม่มีเรื่องอันใดเกิดขึ้นแล้วกันนะ งั้นข้าทำตรงนี้เลยโอ้ ข้าเพิ่งมาติโอ้ย
เอ่อท่านองค์ราชินีท่าน ไปทำอะไรตรงนั้น
อ่ะ เพราะว่าติดนิดหน่อย
ท่านออกมาเองได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เขาออกมาแล้ว
อ่า
เสียงข้าหาย ข้ากระโดดไม่สูง
เมืองนี้สงบดีจัง อ๋อพรุ่งนี้อ่าทางแล้วพรุ่งนี้น่าจะมี งานมงคล
ข้าตก
งานมงคลเนี่ยเหรอของใครกันนะ
นั่นนะสิ
ทุกคนน่าจะอยู่ตรงนี้หมดงั้นข้าไปสร้างห้องของข้าเองเลยแล้วนะ แบบข้าไม่โหลดนะ ข้าอาจจะไลฟ์เกือบหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
ไม่
ไม่ใช่ข้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่งานท่านหรอก
ยังไม่คุยเรื่องนี้
โอ้ยโอ้ย
นะ
เขาค่อนข้างที่จะยุ่งนิดหน่อยนะ ก็เลยไม่ได้คุย
เขาก็น่าจะยุ่งมากเลยนะ
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวกูอยู่ตรงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้สักแป๊บนึงแล้วกันนะ
อ่ะชาโตะอีกแล้ว
ของข้ามันเยอะมากเลย เอ้า ของข้าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เออ แหลก <laughs> โคตรแหลกเลยเออ อืม
อ้าวไก่ประตูไม่คิดจะปิดกันเลยเหรอ
นะ
ยุงยังเนี่ยฮะ ไม่คิดจะทำอะไรกันเลยเหรอลูก ฮะเมื่อไหร่มึงจะเสร็จกัน ไปอาบน้ำอาบท่าเนี่ยมืดค่ำแล้วเนี่ย จะกินข้าวกินอะไรกัน ยังนิ่งยังอะไรกันอยู่เลย จะเอายังไง
อืม
โน่นมึงไปเก็บขยะ
รู้แล้ว
ทิ้ง นี่ถ้วยมะม่วงมาม่า
อืม
ไอ้เก๋ ไปเตียงไปที่นอน
เดี๋ยวข้าไปดูอีกฝั่งของกำแพงแล้วกันนะ
ปิดเร็วๆ
ยังไม่เล่นไม่เสร็จ
อย่าให้ให้ระเบิดลงนะไก่ขอร้องเหนื่อยด้วย ขอร้องเลยนะอย่าให้ระเบิดลง ถ้าระเบิดลงแล้วมึงจะงาม งามไส้แน่ เร็วๆเลย
เล่นอีกแป๊บ
โอ้ โอ้
สงบดีแฮะ เอ๊ะ
พวกเจ้าเป็นใครเนี่ย
อืม
นี่พวกพวกเจ้าเป็นใครกันน่ะ
นี่
อะไรนะ
คนนี้
ว่าข้าติดตามสารมาแจ้งกับราชินีแต่ข้าลืมชื่อเจ้าแล้วชื่ออะไรนะ
ฮะ
ข้าชื่ออะไรนะข้าลืม
ข้าชื่อว่าโซอี้แล้วเจ้าอ่ะ
อ้าวเจ้าก็ลืมชื่อข้าเหรอ
เขา อาจจะฉันแนะนำตัวให้นะ
อ่ะ
คนนี้ชื่อว่าโซลิฉันชื่อเกรซโอเคนะคะคุณโซอี้
ตัว
อาฮะเกรซ
โอเค
โซดิ
ไง
ไปแล้วนะ
ว่าข้าจำได้ข่าวสารว่าข้าทำตามปลายต้นคำสั่งมาแล้วอ่ะและข้าไม่รู้ ทำไมที่ข้าก็
เออ
ชื่อ
อยากไปเจ้าอ่ะ
เออ
ต้นไม้ปีศาจมันทำลายหมดแล้ว
อะ ฮะ
แต่แค่กำจัดปีศาจแต่พวกสัตว์ก็คือใคร
ปีศาจเหรอ
ใคร
เห็นว่าราชาปีศาจโดนฆ่าทิ้งแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
พวกเขาอยู่ไหนอะ
วะ
บนนู้นเหรอ
เอ๊ะอะไรเหรอ
แต่เนี่ยทำไมข้าไม่รู้เลยหรือว่าข้านอนนอนตื่นสายเกินไป
เจ้านอนไปสามวันอ่ะสามวันนั้นพวกสามวันนั้นนี่ราชาปีศาจมันโดนทำลายหัวใจแล้วก็โดนฆ่าสังหารไปแล้วนะเว้ย
ไม่ได้เราจะ
อืม
ที่กำจัด ปีศาจตัวที่เหลือเนาะ
อืม
พวกเจ้าคือใคร เจ้าออกไปดีๆไปดีหรือจะให้ฉันฆ่า
ไม่แล้วเธอไหนก่อน
มาฉันพูดนะว่าเรามามาท่องเที่ยวก็ผิดหรอคะ
ไม่ ตอนนี้เมืองเรามีความเชื่อมตรงต่อสักอย่างหนึ่งอะนะ
เดี๋ยวเชื่อมตรงกับทุกอย่างหนึ่งเหรอฉันว่าฉันว่าเรื่องมัน
โอ้ย
ดีว่ะ
อะไรวะ
เซบายนะโซลี่
เอ้ย ทำไมร่างกายข้าด้วยอ่ะ แสบไปทีเดียว
ไม่ของแค่นั้นยั
ทำไมข้าร่วง
งเบาไปเล็กน้อยฉัน
ทำไมอยู่ดีข้าร่วง
ไม่แต่ข้าตกใจว่าเดี๋ยวเธอใครอ่ะ
แค่นั้นไม่พอนะ ถ้าเทียบกับกำลังกายของข้าณตอนนี้
เขียนว่า
ไม่ทราบว่าพวกเจ้ามาอยากตายที่นี่หรือไง
อืม
โอ้ย
ข้าอยากตายได้ยังไงข้าประเทศ ข้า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 เฉย เจ้าบังอาจไงมาทำลายราชา
เดี๋ยวจะให้ฉันฆ่าพวกนายแบบไม่ต้องเกิดเลยดีไหมล่ะฮะ
ลงมาที่ เราไม่โดนลบความทรงจำแต่พวกเราไม่โดนลบความทรงจำแฮะ
ถ้าไม่
แต่ก็
ส่วนแล้ว
โอ้ เอาล่ะ ฉันว่าถึงเวลาแล้วใช่นะ
กลับมาแล้วนะ
ปล่อยออกไป
คนเกี่ยวก็หลบเถอะนะ
อืม
เดี๋ยว
จำถึงได้แล้ว
เพราะว่าเจ้าเป็นคนที่ทุกอย่างจะแย่ลงกว่านี้นะ
อ้าว
ไปดีกว่า ว่าเรามาแก้ไขแต่คดีราชา
แล้ว
ให้ตายสิ
พวกเรา
เร็วลีแท้เว้ย
อืม คือแกจะหนีฉันได้งั้นเหรอฮะ
เสร็จหรือยัง
แล้วพวกเจ้ามาแจ้งข่าวสารอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเอามาเร็ว
พอดีว่า
แล้วนะ
ไอ้เจ้า พวกนั้นเป็นศัตรูกับฉันน่ะฉันไม่ชอบพวกมันเท่าไหร่
ว้าย
ความทรงจำฉันเพิ่งกลับมานะ
นี่สินะ
ข้าร่วง
เอ๊ะ
หึ
เออ
ฉันจำได้ว่า
เดี๋ยว เตรียมตัวไป
ไอ้คนนี้
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ไอ้คนที่ข้า ทำไม่ดีนะ เมื่อเจ้านั้นมันขึ้นอยู่กับเดลอดของฉันด้วยนะ
อะไรนะ อืม
ฉันฆ่าทิ้งมันได้เลยนะ ฉันจะฆ่ามันเนี่ยกลับร่างเถอะเนาะ
อืม
ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วสินะ
ฉันกลับมาทีไรต้องมาเจออะไรกับพวกนี้ทุกทีเลยหรือไงเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้สินะ
นี่แล้วใครทำสมุดตกเนี่ยมันคืออะไรกัน ท่านคือใครกันแล้วตามข้ามาทำไมเหมือนเป็นคำสั่งตายยังไงไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะ
ขออ่าน
อาจจะเป็นของเจ้าพวกนั้นได้ซ้ำ
ขออ่านหน่อย
ฮะ
ไม่อยากอ่าน
เอ้ยรอตรงนั้นแหละอย่าโดดลงมานะ เข้าไปให้มิด ฉันบอกว่าอย่าโดดลงมา
เจ้าพูดช้าเกินไป
ไม่ทันละเออ โอเคอันนี้ เดี๋ยวข้าขึ้นไป
ทำไม่ได้เตือนนายด้วยซ้ำเป็นเร็ว นายโดดลงไป
ไม่คือฉัน โดดลงไปผิดนะ จริงๆฉันไม่ควรโดดลงไป
และในเมืองรายงานสถานการณ์ในเมืองมาใช่ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณพูดแบบไหนคะ
ก็สงบดีแล้วนะจนกระทั่งเมื่อครู่
แล้วไอ้หนูโซนิกล่ะ
ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนนะ ฉันเฝ้าที่กำแพงเมืองอยู่กับท่านราชินีนะ
นี่ ตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย ต้องเล่นซ่อนแอบกับฉันอีกแล้ว
เขา เห็นทีข้างๆแล้วก็หันไปอีกทีเธอก็หายไปแล้ว
อยู่ไหน อ๋อทำอะไรข้างกำแพงเนี่ยครับ นี่ทำอะไรเนี่ย
ข้าแค่เล่น
นี่
ข้าไม่บอก
นี่
ข้าไม่บอกหรอก ข้าไม่บอก
นี่นางไม่คุยกับฉันเหมือนเดิมนะนางหนีฉันแฮะ
จับ
ทำไมนางต้องวิ่งรอบเมืองด้วย
นางชอบวิ่งหรือเปล่า
อืม แต่แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้สักเรื่อง
ครับ
ฉันอยากรู้จังว่าทุกคนตอนนี้อยู่ไหนกัน ฉันอยากรู้จังตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกัน
ข้าข้านอนดีกว่าข้าไม่ไหว
แล้ว Zinnia ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
เจอฉันเรียกทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้สิแล้วแต่นายเถอะ
เหมือนนี่น่าจะบอกใบ้มาแล้วว่ายัยนั่นอยู่ไหน ไหนน่าจะบอกว่าเซเนียอยู่ในตัวนางอะนะเหมือนไปแอบจำศีลใช่นะ
นั่นไง
แย่
เธออยู่ข้างล่าง ฉันเห็น เธอวิ่งไปตรงหน้าเมือง
หืม
นี่ไหนนี่ไปจำศีลนะ
ใช่ทำไมไม่เอาถ้วยไปให้มั่งอะลูกแล้วมึงก็กดแม่งสองอันทำอันนะแม่งไม่รู้เป็นนิสัยบ้าอะไร
ไม่เอาไม่ออกมาสักทีอ่ะ นี่มีใครรู้ชื่อ นายนิกในเกมไหม ไอ้เนี้ย มีใครรู้ชื่อนายนิกไหมอ่ะ หรือนางนิกอ่ะ
ไม่รู้สิ ใครเหรอ
ไม่ที่คนถามนี่รู้สุดดีกว่าซินเทีย ซินเทีย
จะนอนแล้ว
หืมอะไรเหรอ
ซินเทีย เธอรู้ไหมว่านิกชื่ออะไรกันอ่ะ
แค่อยากรู้เหรอ
ฉันไปนอนแล้วกันนะ
แน่นอนว่าใช่ฉัน
คงต้องไปนอนแล้วล่ะบ๊ายบาย
มีต้องกด ฮะ